มาแล้วครับ น่าจะเป็นฐานใหญ่เลยเนี่ยตรงเนี้ย ที่เราเข้าไม่ได้นะฮะ เราก็ถึงคราวที่เราจะต้องเข้าได้แล้วล่ะ ซ่อมไว้ก่อนเลย เข้ามาให้แล้วอะเดดล็อกเนี่ย เปิดหรือยัง ขอเข้านะครับ มาแล้วเข้าได้สักที มาแล้วครับเราต้องยิงปะหรือไม่ต้อง ไม่น่านะ แค่ไปเอาตรงนี้เฉยๆ เพราะว่าเราจัดการหัวหน้าเขาไปแล้วเนี่ย อ๋อยังอยู่กันเนี่ย แกยังอยู่เยอะกันเหรอ มีขังมีขัง ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าแกน่ะ ไม่ได้มาแบบว่าให้เมาง่ายๆหรอกสินะ ท้าด่วน ก็มา ไป โดนไปซะ เฮ้ย ไป ยิง กลับลำเต็มกำลัง ไม่ยอมแพ้เว้ยไม่ยอมแพ้หรอกไม่ยอมแพ้ไป ไประเบิดระเบิดสักที เรียบร้อยหนึ่งลำ แสงมันจ้ามาก ชน ชนแล้วยิงยัดยิงยัดยิงยัด ยิงยัดอีกงัดอีกลำหนึ่ง ขอซ่อมแป๊บ เป็นไง เรียบร้อย มานะครับ พระราชา ลุยเลย เข้าไปให้เจ้าหรอกนะเฮ้อ มึงอาจนัก เราไปคบครา เจ้านะ ฮ่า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  เดดล็อกนี่แต่มันเป็นของข้าต่างหากละ เฮ้ยอะไรนะ เอ้า โอ้โห เรื่องใหญ่ละ โอ้โหมาอีก3ลำ มันคืออะไรมันใส่เข้าไปแล้วอะ ส่งผลอะไรอะ เฮ้ย อ๋อโอ้โห นู่นไปโดนตรงนู้นมั้งดิ เออไป ชนกันตรงนั้นแหละ มาแล้วเอ้าเดี๋ยว ยิงกันเองเหรอ ระเบิดไปหมดอะไรมั่งก็ไม่รู้ โอ้ โดน โดนบ้างวะเนี่ย โดนอยู่นะ อันนี้ ยิง หิวแป๊บ หิวแป๊บ ไปเป็นชุด โอ้ย ช่วยกันยิงดีจังเลย หมดแล้วเหรอ มันจบแล้วนะ อ้าวเอื้อ ล่วงไปแล้ว เฮ้ย โอ้เป็นโกโก้ครั้งโอ้โห สองบอสใน <laughs> ยังไม่จบบอสเลยเหรอยังมีบอส โอ้โหอะไรครับ อะไรอะ ปลาไหลทะเล เรามีเกาะใหม่มาเฉยเลย 1-1เหรอ จับไป มา ไม่กลัวหรอก เจ็บเว้ย ไม่เจ็บ อะไรทิ่มตาเนี่ยมันจะทำอะไร ฮึ เป็นยังไง อ๋อยิงไม่ถึงต้องให้รอก้ม มาเด้ก้มมา อ๋อ อ๋อ โดนโดนโดนไปโดนไปโดนต่อเนื่องต่อเนื่องเรียบร้อยไปไง หลายเฟสจริงๆ โอ้ เดี๋ยว ยิ่งทำลายมันยิ่งงอกไม่ใช่เหรอ ชิปแล้ว กลัวเหรอ มาเลย อ่ะ โอ้โหเต็มเต็ม ก้มมาทำไมก้มก็โดนเนี่ย มา พ่นมา เสร็จไปหนึ่งหัว มีอีกเหรอโอ้โห เหมือนจะยิ่งทำลายยิ่งงอกออกมา นี่มันตัวอะไรกัน เฮ้ยเอาแล้ว โอ้ วิอะไรอ่ะ นี่มันหนังสงคราม พ่นไป เหม็นไว้ปากอ่ะเอาไม่ อุ้ยมีฉกด้วย ฉกอ่ะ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  โอ้ย พังหมดแล้วที่เนี้ย โดน อือ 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 อือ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  ไปโดนโดน ล่วงไปหนึ่งหัว โอ้โหแล้วมันก็เกิดขึ้นมาสี่หัวแล้วไง ไกลยังอะอ๋อนี่ไงกำลังโอ้โห ที่ดึงแบบว่าดวงจันทร์พระอาทิตย์ได้เลยนะพลังสุดยอดมาก โอ้ย อื้อ โดน ไป ชนตัวเลยแล้วกัน ก้มมาดิก้มมา ไม่ก้มก็ยิง ไป โดนเรียบร้อย อ้าวตรงนู้นก็ร่วงไปแล้ว มันจะงอกใหม่ไม่ได้แล้วสินะ แกน่ะ เรียบร้อย โอ้ อะไรกันวะเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ เฮ้ย เสร็จฉันละ ตูม อะไรอะ ว้าว อ้าว เดี๋ยว ที่นี่ ที่ไหนกัน อ๋อ ไม่มีอะไรเลยเหมือนเราอยู่อีกมิติหนึ่งฮะตอนเนี้ย เอาแล้ว โหและสวยมากเลยมีละอองเต็มไปหมดเลย ไปครับเราต้องไปตรงนั้น ข้างล่างมีปลาดาวด้วย คือจัดการได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เต็มไปหมดแล้ว แต่ที่นี่สวยมาก ละอองแบบ ระยิบระยับเลย ไปแล้วนะ อะไรอ่ะ ดาวเหนือ อ๋อ อันนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมไม่ได้แบบว่าอัดมาให้ดูนะครับตอนนั้นก็คือเล่นไปเลย นะฮะ ภารกิจของเจ้าเสร็จแล้วใช่ไหม อะไรอ่ะ ท่านคือใคร นิส ตามไปเหรอ ครับ ตามไปฮะ เขาจะไปที่ไหนกัน ที่เราเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย เล่นแรกๆมีแค่เรือกับโจรสลัดนะฮะหลังๆมาเริ่มแบบว่า เริ่มมีอะไรแบบมากขึ้นนะฮะมันทำให้เกมดูน่าสนใจมากเลยนะฮะ ไปละ ที่นี่คือทางของข้าใช่หรือไม่ หรือว่าข้าตายแล้วกันนะ ไปต่อฮะตรงนู้น เหมือนแบบว่าเขาจะพาออกไปจากที่นี่นะครับ จะถึงแล้วนิดเดียว ตึบ อุ๊ย หลบเหรอ หินเดดล็อกลงมาเต็มเลย ไปแล้ว โอ้ด็อกเตอร์ โอ้มาพอดีเลยเมื่อกี้ผมหลุดไปอยู่มิติไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มีเกาะมาใหม่แล้วครับ ที่นี่คืออะไร สีม่วง แล้วก็มีนี้ด้วย มีนี้อีก โอ้เต็มเลย เอาละครับผมก็สำหรับ part นี้นะผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วเดี๋ยว part หน้านะครับเรามาติดตามกันต่อว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วก็จู่ๆเนี่ยเหมือนมีมิติอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนเป็นมิติคู่ขนานนะครับเป็นประตูมิติเปิดขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมสำหรับ จอมโจรสลัด แมวน้ำของเรานะฮะ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ Goodbye ครับผม